สวัสดีครับอยู่กับผม Tammy ครับวันนี้ครับผมเราจะมาเล่นในส่วนของกิจกรรมดีลุกวันที่3นะครับผมเรามาดูรายละเอียดดันกันก่อน รายละเอียดดันนะครับผมเมื่อตัวละครนะครับผมทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้านะครับผมพลังป้องกันของศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากปฏิกิริยาไฟฟ้าธาตุในครั้งนี้จะลดลง 50% นะครับผมเราสร้างปฏิกิริยาไฟฟ้าพลังป้องกันศัตรูลด 50% และเมื่อเราทำอย่างนี้วนครบ 20 ครั้งนะครับผมจะทำให้ได้ buff อีก buff หนึ่งมานะครับผมซึ่งจะแยกกันนะจะได้รับอันนี้มาเมื่อตัวละครนะผมทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับธาตุไฟฟ้านะครับผมพลังป้องกันของศัตรูจะลดลง 70% นะครับผมเป็นเวลา 4 วินาทีและทำให้เกิดอนุธาตุนะครับฟื้นฟูพลังงาน 6 หน่วยโดยที่เอฟเฟกต์นี้นะครับผมจะเกิดขึ้นในทุก 4 วินาทีจะทำได้มากสุด 1 ครั้งนะครับผมและในทุก 1 วินาที ก็คือยังไงคือเราสร้างปฏิกิริยาไฟฟ้าพลังป้องกันลด 70% 4 วิและก็สร้างอนุธาตุให้เรา 6 หน่วยนะครับผมในทุก 4 วิแล้วนะผมเอฟเฟกต์ทั้งหมดเนี่ยที่พูดว่ามาเนี่ยจะเกิดขึ้นในทุก 1 วินาทีซึ่งหมายความว่าไงในทุก 1 วินะครับผมเราสามารถนะผมสร้างปฏิกิริยาธาตุทำให้พลังป้องกันของศัตรูเนี่ยลดได้ 4 วิ ซึ่ง เอาง่ายๆคือพลังป้องกันศัตรูลด 70% อ่ะตลอดถ้าเราสร้างปฏิกิริยาธาตุได้เรื่อยๆโอเคเดี๋ยวต่อไปมาดูส่วนของทีมกัน เอาละครับต่อไปมาดูในส่วนของทีมนะครับผมในส่วนของทีมนะครับผมสำหรับคนที่มีไรเดนนะครับก็แน่นอนครับ เกี่ยวกับปฏิกิริยาไฟฟ้า ไม่พูดถึงเขาไม่ได้จริงๆนะครับผมก็จะเป็นทีมไรเดนเนชั่นนะครับผมก็คือไรเดน ซิงชิวเบนเน็ตและก็ เซงหลิงนะครับผมก็จะเป็นทีมไรเดนเนชั่นแนลทีมนี้นะครับผมเล่นได้แน่นอน ชิวๆสำหรับคนที่มีไรเดนนะครับผมถ้าคนไม่มีล่ะคนไม่มีก็ ผมอยากให้ติดแต่สำหรับคนที่มีไรเดนนะอยากให้ติดตัวไฟฟ้าสัก2ตัว นะครับผมอาจจะเป็นมิโกะนะครับผมมิโกะกับเบโตหรือมิโกะกับฟิตนะผมหรือว่าฟิตกับเบโตนะครับผมโดยตัวไฟฟ้าที่ไม่แนะนำนะผมก็แน่นอนครับ นี่น้องเกอร์ฉิน กับซาระนะครับผมซึ่งมันสร้างปฏิกิริยาไฟฟ้าได้ไม่ต่อเนื่องเท่าตัวที่ผมเอ่ยมาก่อนหน้านี้ แล้วเราจะเอาไปเล่นคู่กับใครเราเล่นได้คู่กับทุกคน
手合わせならいつでも付き合おう。
ครับลูกพี่เราเล่นคู่ได้หมดเลยนะผมกับตัวอื่นนะครับผมโดยที่ไม่ใช่แบบว่าธาตุไฟฟ้ากันเองทั้งหมด เราก็เห็นไปแล้วว่าเดี๋ยวผมจะให้รู้ว่าทำไมมันถึงไม่ควรเล่นไฟฟ้าทั้งหมดเลเซอร์ก็อันนี้ก็ไม่ควรเหมือนกันนะเอาละครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปชม gameplay เต็มๆนะผมเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมเราถึงไม่ควรใส่ไฟฟ้ามาทั้งหมด4ตัวนะผมมันมีเหตุผลอยู่ไปดูครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนวิธีการเล่นของผมเลยนะว่าผมเล่นประมาณไหน ก่อนอื่นครับผมทำให้เกิดธาตุไฟฟ้าก่อนนะทำให้ติดธาตุไฟฟ้าดูตัวอย่างสลามตัวแรกอย่างเงี้ยผมสลามธาตุไฟนะผมมันมาอย่างเงี้ยมันจะมาแบบสลามแบบฟอๆไม่มีธาตุติดนะครับผมทำให้เราสร้างได้แค่ปฏิกิริยาไฟฟ้าส่วนสลามน้ำผมเราสามารถสร้างได้แล้ว เพราะว่าสลามน้ำเนี่ยมาถึงมันเป็นน้ำเลย เมื่อกี้เราสร้างไฟฟ้าใส่ป่ะมันก็จะเกิดปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าตรงนี้แล้วมันนับหนึ่ง
無双の風。
ตอนที่ผม ulti นะเพื่อตั้งใจทำให้เกิดกระจายผม ทีนี้ครับผมเราสังเกต ตัวนี้สลามมันก็ยังฝ่ออยู่เพราะว่าถ้าเราไม่ได้แบบเว้นระยะให้มันได้สร้างไฟมันก็จะไม่ได้สร้างแต่มันไม่ใช่ปัญหาตอนนี้ผมปัญหาตอนนี้มัน ได้ถูกกำจัดไปด้วยซูโคสผมซึ่งซูโคสเนี่ย ทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุกระจายเดี๋ยวดูนะผมดูตัวเลขมันจะนับทุกๆครั้งที่ ผีเสื้อของซูโคสมันกระหึ่มขึ้นมานะผมไปดู ปึ้ม4เด้งอีก5ซึ่งวิธีการนับเนี่ยครับผมมันจะนับต่อให้เราทำไปกี่ตัวแบบว่า เฮ้ยติดช้าติดกระจายแม่ง 4-5 ตัวแต่แม่งก็นับวิ1วิ1ครั้งจะนับอย่างนี้ เราก็ทำไปเรื่อยๆให้ครบ20นะครับผม พอเราทำครบ20ปุ๊บเดี๋ยวผมอธิบายตัวของเฟสหลังต่อ เฟสหลังนะผม ที่เมื่อกี้เราอ่านไปในต้นคลิปนะผมที่ว่า ทุกครั้งที่เราสร้างปฏิกิริยาธาตุไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับผมมันจะทำให้ลดพลังป้องกันของศัตรูลง 70% นะผมนั่นหมายความว่าเราเนี่ยควรที่จะสร้างปฏิกิริยาไฟฟ้าให้ได้ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้พลังป้องกันนั้นมันลดลงนะผมเราจะได้ทำให้ตัว DPS หลักของเราที่ผมนำมาเล่นในรอบนี้คือเซียวนะผม ตีได้แรงขึ้นนะผมไปดู มาถึงผมทำให้ติดไฟฟ้าก่อนทีนี้ผมก็เอาซูโคสมาเพื่อกระจายธาตุนะผมเพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยา แล้วสังเกตนะผมเซียวผมก็จะตีเข้าได้แบบไหวชิวครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้เกี่ยวกับ วิธีการเล่นแล้วก็วิธีการนับปฏิกิริยาไฟฟ้าที่ ในด่านนี้เขาใช้กันนะครับผมเดี๋ยว gameplay เต็มๆเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันครับผม
断罪の名に無双の風。
これが海山を滅ぼした力だ。
6308式ユニット。黒き翼よ、昼夜を逃れるわけ。
またか。
答えなさい。姿を見せよ、オズ。
またか。
行くぞ。
夜の権限。
超拡散形態吸引テスト。
消えろ。
断罪の名に。無双の風。
西洋なる。
姿を見せ。
よく見ておけ。
7号式も10。
消えろ。行くぞ。ここだ。ここだ。ここだ。行くぞ。
これが海山。
安全距離確認。輸送の断罪の名に。
西洋なる。ここだ。ここだ。ここだ。
行くぞ。